Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม
And we shall listen
เราจะมาฟัง คำพูดที่อ่อนหวาน
to the sweet versions of Jagdamba Saraswati,
ของ จักตัมบ้าสรัสว ตี
the sweet lullaby of our sweet mother.
เพลงกล่อมที่ อ่อนหวานจาก
And in that essence, Mama has mentioned that in order to cross the many types of obstacles of Maya,
มาม่า หัวข้อของ คำพูดที่อ่อนหวานของ มาม่า
use your checking power,
เพื่อที่จะข้าม
become cautious,
อุปสรรค
move forward
หลายๆชนิด
carefully.
ของมายา ให้ใช้ พลังของการตรวจ
The sweet lullaby from our sweet mother.
สอบของลูก จงอยู่อย่างระวังและ
Now every day
เคลื่อนไปอย่างระมัดระวัง
there is the force of Maya,
มากๆนี่คือ
because it is her kingdom,
เพลงกล่อมที่อ่อนหวาน
and whatever strength she has,
จาก แม่ที่อ่อนหวานของเรา
and she will use her full strength.
เดี๋ยวนี้ทุกวันทุกวันนั้นมีกำลังของ มายา
So the more you move forward,
เพราะมันเป็น อาณาจักรของเธอ
the more Maya will use her force
และกำลังอะไรก็ตามที่ เธอมีในตอนจบ
and fight with you.
เธอจะ ใช้กำลังของเธออย่าง
Earlier, you were not even aware of Maya.
เต็มที่ ดังนั้น ลูกนั้นเคลื่อนไปข้างหน้าได้มากเท่าไหร่
Now you got to know about her. Now that you are aware,
มายาก็จะใช้กำลังของเธอ
she will fight with us.
และต่อสู้อยู่กับลูก มากตามนั้น
She will become our enemy.
ในตอน ต้นๆเรานั้น
She will love you, but it will be
ไม่เคยที่จะรู้สึกตัวถึงมายา
feeling of enmity inside.
แต่ถูก ควบคุมโดยมายา
Since we know that Maya is our enemy,
เดี๋ยวนี้เรานั้นได้รู้สึกตัว
many types of situations will come in front of us,
เธอนั้น จะต่อสู้ กับเรา เธอจะมาเป็น ศัตรูกับเรา
even when we don't have any bondages.
เธอจะรักลูก แต่มัน
Useless, sinful thoughts
จะอยู่ด้วยความรู้สึกของความจงเกลียดจงชังภายใน
will harass you. Earlier, you might not have had any physical
เมื่อเรา รู้ว่ามายานั้นเป็นศัตรูของเรา
illnesses, but even this
เหตุการณ์หลายๆชนิดก็จะเข้ามาอยู่เบื้องหน้าเรา
These illnesses will also come now.
แม้ เมื่อลูก นั้น ไม่ได้มีบ่วงพันธะใดๆ
Say, for so long I was never ill,
ความคิดที่เต็มไปด้วยบาปที่ไร้ประโยชน์ก็ยังจะ
and now I have fallen ill.
รังควานลูก
There may be a lack of work.
ในตอน ต้นๆลูก อาจจะไม่มีความเจ็บป่วยทางกาย
There may be a loss in business.
ใดๆ แต่แม้น สิ่งนี้ก็
There could be many such situations.
ยังจะเข้ามาเดี๋ยวนี้ด้วย
Friends will become enemies.
ลูกอาจจะพูดว่านานมาแล้วฉัน นั้นไม่เคยป่วย
Friends and relatives will not ask about your welfare.
แล้วเดี๋ยว นี้ฉันก็ล้มป่วย
There may be
อาจจะมีการขาด ทรัพย์
many such wrong things that could happen,
อาจจะมีการ สูญเสียในธุรกิจ
and they will all happen because all our past accounts
สามารถที่จะมีเหตุการณ์มากมายเช่นนั้น ได้
now have to be settled.
เพื่อนนั้นก็จะมาเป็นศัตรู
Bapdada's blessing for us children today is,
เพื่อนและ ญาติก็จะไม่ถามความเป็นอยู่ของลูกอีกต่อไป
may you accumulate an income at every second
จะมีสิ่งผิดๆเช่นนั้นมากมาย
by having remembrance of the
ที่สามารถเกิดขึ้นได้ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นเพราะ
From Multimedia. May you accumulate an income at every second by having
บัญชีในอดีตของเราเดี๋ยวนี้ก็จะต้องถูกสะสาง
Of the Father
บัญชีทั้งหมดของลา วัลที่เกิดขึ้น
and become a multimillionaire.
เราเดี๋ยวนี้กำลังสะสางมัน
You children can accumulate more than multi-millions
เรากำลังจะ เอาสติปัญญาของเราออก จากร่างกาย
every second.
และ ความสัมพันธ์ของร่างทั้งหมด
When you put a zero besides one,
และดังนั้นแน่นอน
it becomes ten. Add another zero and it becomes hundred.
มันก็ จะ เผชิญอยู่กับเรา
Similarly,
และดังนั้นเรา ก็จะต้องอยู่อย่างระมัดระวัง
remember the Father the point for a second.
ในเหตุการณ์ เช่นนั้น
Then as soon as that second passes by,
บางคนคิด ว่าเพราะเรา เดี๋ยวนี้มาเป็นของพระเจ้า
the point zero is added.
เดี๋ยวนี้มีปัญหามากมาย
The children are now becoming multimillionaires
เดี๋ยวนี้ฉันเป็นของพระเจ้าแล้ว แล้ว ฉันนั้นได้เอาการค้ำจุนกับท่านผู้
accumulating such a big income
เดียว
that you will continue to earn from that
ทุกสิ่งควรจะเป็นไปได้ดี
for many births.
แต่มันไม่ใช่เช่นนั้น
Even the father is proud of you children who earn such an income.
บางคนก็คิดว่าพวกเขา ไม่ได้มีความยากลำบากใดๆอีกต่อไป
Today's slogan is to put right with your good wishes, a spoiled task,
แต่แน่นอน ก็ยังมีข้อสอบ เหตุการณ์หลายๆชนิดจะเข้ามาในเบื้องหน้า
sanskars, or an odd mood is to do miracle service.
ลูก ลูกลูกไม่ควรที่จะคิดว่าบางทีลูกไม่ได้พบพระเจ้า
Put right with your good wishes
นี่เป็นพระเจ้าหรือไม่
and whatever strength she has,
ฉันไม่ ได้รู้ว่า ไม่ว่าบางทีนั้นฉันอยู่ใน
and she will use her full strength.
หนทางผิด หรือไม่
So the more you move forward,
ที่พระเจ้าไม่มีความสุขอยู่กับฉัน
the more Maya will use her force.
มีความคิดมากมายเช่นนั้น
Earlier, we were not even aware of Maya, but were controlled by her.
เพราะ อุปสรรคเช่นนั้น เข้ามา บางคนนั้นแตกขาด
Now that we are aware,
และเมื่อมีความยากลำบาก
she will fight with us.
หรือเหตุการณ์บางอย่าง เกิดขึ้นต่อมาลูกก็คิดว่าบางทีนี่ไม่ใช่
She will become our enemy.
พระเจ้า
She will love you,
ลูกไม่ได้รู้ว่านั่นมันคืออะไร
the feeling of
และนี่แหละทำไมลูกเริ่มกลัว
enmity against her.
ถึงสิ่งเหล่า นี้
Since we know that Maya is our enemy,
และเมื่อบางคนพูดบางสิ่ง หรือทำให้ลูกกลัวลูกก็แตกขาด
many types of situations will come in front of us,
อย่างไรก็ตามทั้งหมด
even when we don't have any bondages.
นี้ ได้ต่อเนื่องมา
Useless, sinful thoughts
อยู่เสมอ พ่อก็เช่นการพูดว่ารากเหง้าของทั้งหมด
harass you.
นี้คือสำนึก
Earlier, you might not have had any physical
ล่าง เพราะฉะนั้น
illnesses.
เพราะสำนึกล่าง
Illnesses will come.
บางครั้งมีกระสุนของตัณหาราคะ
These illnesses will also come.
บางครั้งมีความ โกรธ
You might say,
บางครั้งมี ความโลภ
for so long I was never ill, and now I have fallen ill.
หรือการ ติดยึด และบาง ครั้งก็มี กระสุน ของความสงสัย
There may be a lack of wealth.
หลายๆชนิด มายา จะพยายามทำให้
There may be a loss in business.
ลูกเคลื่อนออกไป ห่าง
There could be many such situations.
โดย การนำสิ่งเช่นนั้นมาไว้เบื้องหน้าลูก
Friends will become enemies.
ดังนั้นจงอยู่ อย่างระมัดระวัง
Friends and relatives will not ask about your welfare.
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวัน
There will be
นี้
many such wrong things that will happen,
ขอให้ลูกสะสมรายได้ทุกๆ
and they will all happen
วินาที โดยการมีการจดจำพ่อผู้เป็นจุด
because all of our past accounts
แล้วจงมา เป็น
now have to be settled.
อภิมหาเศรษฐี
Bap Dada's blessing to us children
ขอให้ ลูกสะสมรายได้ทุกวินาที
is,
โดย การมีการจดจำพ่อผู้เป็น
may you accumulate
จุดแล้ว
income at every second
จงมาเป็นอภิมหาเศรษฐีลูกลูกสามารถที่จะสะสมได้มากกว่าล้านล้าน
by having remembrance of the Father point and become a multimillionaire.
กำลังสองเท่าในทุก วินาที
May you An income
เมื่อลูกใส่ศูนย์ไว้ข้างๆหนึ่งมัน
every second by making remembrance of the Father, the point,
ก็เป็นสิบ เพิ่มอีกศูนย์หนึ่งมันก็จะเป็นร้อย
become a multimillionaire.
ในทำนองเดียวกันให้จดจำพ่อผู้เป็นจุด
You children can accumulate more than multi-millions
ในวินาที
every second. When you put a zero besides one,
ต่อมาตราบ เมื่อ
it becomes ten.
วินาทีนั้นผ่านไปจุด ก็จะเพิ่ม
Add another zero and it becomes hundred.
ขึ้น ลูกลูกเดี๋ยวนี้กำลังจะมาเป็นอภิมหา
Similarly, remember the Father, the point for a second.
เศรษฐี โดยการสะสมรายได้ที่ใหญ่ เช่นนั้นที่ลูกนั้น
Then as soon as that second passes by,
จะรับประทานจากสิ่งนั้นหลายๆ
a point
ชาติ
zero is added.
แม้นพ่อก็ภูมิใจกับลูกๆผู้ที่หารายได้เช่นนั้น
The children are not only multimillionaires by accumulating such a big income,
คติพจน์ ทำ สิ่ง
and you will continue to earn from that
ที่ถูกต้องด้วยความปรารถนาดีของลูก
many worlds. Even the Father is proud of you children who earn such an income.
ทำงานที่เสียไปให้ถูกต้องด้วยความ ปรารถนาดีของลูก
It is known is to put right with your good wishes, a spoiled past,
ทำสันสกา ที่เสียไป หรืออารมณ์เสียให้ถูกต้องด้วย
spoiled sanskars,
ความปรารถ
or an off mood
นาดีของลูก คือการ
is to do elevated service.
ทำงานรับใช้ที่สูงส่ง
To put right with your good wishes, a spoiled past,
การทำ งานที่เสีย สันสกาที่เสียอารมณ์ที่เสีย
spoiled sanskars, or an off mood
ให้ถูก ต้องด้วยความปรารถนาดีของลูกคือการทำงานรับใช้ที่สูงส่งอัจฉะโอมชานติ
is to do elevated service. Acha, Om Shanti.